สวัสดีครับ วันนี้ก็ลองมาพบกับ Lineman นะครับ วันนี้ Lineman เราก็จะมาทำมาโครดอยอีกทีหนึ่งสำหรับพวกที่ รับงานไม่ทันนะครับ ใครรับงานไม่ทันก็เข้ามาดูฟังก์ชันใหม่ของมาโครดอยนะครับ เริ่มต้นนะครับ แล้วก็มายูวิสัทนะครับ เริ่มแอปพลิเคชันนะครับ เข้ามาเลือก Application Launcher นะครับ กดตกลงไปครับ เลือกครับ เลือกมาที่ Lineman ดำครับ ตกโอเคครับ ก็ถามว่าต้องการจะกดใช่ไหมใช่ โอเค เปิดก่อนครับ เปิด ถ้าเปิด เปิดตัวนี้ต้องเปิดสองอันนะครับ มีเปิดตัวนี้ หนึ่งตัวอนุญาต แล้วก็ ยู ไอ ตัวนี้ต้องเปิดนะครับ เปิดอนุญาตสองตัวนี้ครับ กดตกลงเข้าไป กลับมาที่หน้า Action ตัวนี้สำคัญมากนะครับว่า Action ตัวนี้ Action ตัวนี้เข้ามาเลือก นี่ แล้วก็เลือกคำสั่ง แท็ก รับ งาน นี้ ตกลงครับ ทีนี้ให้เราเซฟไปก่อน ปึ๊บจะเขียนคำว่า อะไรก็ได้ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นโค้ดกันแล้วกัน นิ้วกุด กดตกลงเข้าไป แล้วก็เข้ามาที่ตัวนิ้วกุดอีกทีหนึ่งนะครับ เข้ามา ทีนี้ เข้ามาเสร็จเข้ามาลูกบวกครับ condition ทีนี้ condition ทีเนี้ย จะมีตัวเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เอ่อ continue loop ก็คือหมายถึงว่าสามารถเปลี่ยนเปลี่ยน loop ใหม่ได้นะครับ นี่ครับ เลือกไว้ condition repeat ครับ บวกเข้าไปครับ กด auto พิมพ์คำว่า auto เปิดเป็นก่อนครับ ตกลง ทีนี้พอมันจะมีคำว่ารับงานนี้เสร็จแล้ว เราขึ้นเพิ่มตัวนี้เข้ามาครับ continue end loop นี่ครับ เข้ามาที่ตัวนี้ เวลาที่มันเจอคำว่ารับงานนี้เสร็จแล้ว มันก็จะ หยุดแล้วมันก็จะ continue loop วน loop ต่อไป นะครับ ให้เราใส่ จริงเราต้องใส่คำว่ารับงานนี้ประมาณสักสิบอัน นี่ครับ เพื่อนๆไปทำกันเองนะครับ แต่คำว่ารับงานนี้จำไว้จำไว้นะครับ ต้องใส่ประมาณสิบอันนะครับ เนี่ยมารับงานนี้เนี่ยใส่ประมาณสิบอันเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับสิบอันนะครับ นี่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะพอคุณใส่รับงานนี้เสร็จแล้ว งานต่อไปที่จะทำก็คือจะต้องเป็นคำว่ารับงาน เพราะ ระบบจะมีคำว่ารับงานสามตัว ให้เราเลือกตัวนี้ก่อนครับ ครับพิมพ์คำว่าออโต้เหมือนเดิมครับ เปิดครับปึ้ง เปิด ออโต้ ตัวนี้ตัวนี้ถ้าจะแก้ไขก็แก้ได้นะครับให้แก้แค่แก้มาที่ตัวนี้ครับ นั่นนะครับ โอเคเขาเขาเขาเปลี่ยนมาแล้ว ทีนี้เราก็ใส่คำว่ารับงาน กดเข้าไปครับ เลื่อนนะครับอันนี้ต้องเลื่อนนะครับเลื่อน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 ขึ้นมา คำว่ารับงานเนี่ยให้ใส่ประมาณสัก ห้า ห้าถึงแปดอันประมาณนี้ครับ ถ้าคนไหน ไม่อยากโดนแบนนะครับไม่อยากโดนแบนก็ใช้วิธีนี้ครับ พิมพ์ สิบอันให้มีคำว่าเวทตามหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ให้ตั้งแค่สาม ตัวนี้นะครับ ตั้งแค่สามพอแล้วคุณก็เอามาใส่ ใส่สลับกับตัวนี้ครับ นี่มันทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ใส่สลับอย่างนี้เลยนะครับ จริงตัว continue loop เนี่ยเขาจะ เขาจะเขาเขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อสักสองเดือนที่แล้วครับ ทีนี้ ไม่ได้ทำคลิปเพราะคิดว่า คงกดงานไม่ยากกันมั้ง ทีนี้เริ่มกดงานยากก็เอาไปใช้ใช้กันดูครับ นี่นะครับตัวนี้ตัวนี้ให้ให้ใส่ประมาณนี้แต่จะเป็นห้าช่องนะ ของตัวเนี้ย ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ลองลอง ทักมาถามได้นะครับ ไม่ได้ตอบหน้าเฟซหน้าหน้าหน้านี่เท่าไหร่นะครับ รับงาน เนี่ยคุณใส่สลับกันอย่างเงี้ยประมาณห้าอันเนี้ยห้าช่องอันบนสิบช่องสลับกันไปสลับกันไปสลับกันไปครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วแค่นี้ก็สามารถรับงาน Lineman ดำได้แล้วนะครับโอเคนะครับ